เห็นด้านข้างของลูกค้านะคะ
สวัสดีค่ะน้องๆพี่ๆทุกคนนะคะ
จะมีแบบ
วันนี้พี่จุ๋มก็
disconnection นะคะสั้นข้างหลังนะคะก็ยาวข้างหน้านะคะเพราะว่าลูกค้าบังคับแบบนี้นะคะ
จะ มาตัดผมช่วงปลดล็อกโควิด -19 ให้ดูนะคะ แบบง่ายๆนะคะแล้วก็โชว์
วันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้านะคะบางท่านลูกค้าก็อยากจะ
ผมที่พี่จุ๋มตัดของช่วง 4-5 วันนี้นะคะมาให้ดูกันนะคะ
มีแบบบางท่านก็ไม่ต้องการพี่จุ๋มจะสอนทุกอย่างนะคะ
คือมีหลายทรงนะคะ
แล้วทรงนี้ก็จะแบบลูกค้าอยากได้นะคะ
วันนี้ก็พี่จุ๋มก็มาโชว์เกี่ยวกับ
ก็จัด ที่เห็นด้านข้างด้านพี่จุ๋มจะเข้ามาด้านนี้แล้วเนาะ
ทรงบ๊อบนะคะบ๊อบแบบเท่ๆนิดนึงนะคะ ข้างหลังสั้นข้างหน้ายาวแต่ไม่ยาวมากนะคะ เขาเรียก disconnection นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นภาษาไทยก็คือข้างหลังสั้นข้างหน้ายาวนะคะ โอเคค่ะ มาติดตามกันค่ะ สนุกสนุกนะคะวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้โควิดด้วยนะคะไม่คุยกันเยอะนะคะ
กดไลค์กด Subscribe พี่จุ๋มด้วยนะคะ และกดกระดิ่งดังๆด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลูกค้าจะเป็นคนผมหนานะคะพี่จุ๋มจะ texturizer นะคะ
ลูกค้าพี่จุ๋มจะเป็นคนผมหนานะคะ พี่จุ๋มก็จะ texturizer หมายความว่าเอาความหนาออกนะคะ ด้วยกรรไกรตัดของพี่จุ๋มเนี่ยนะคะ เทคนิคนี้นะคะใครยังทำไม่เป็นอย่าเพิ่งทำนะ
เทคนิคนี้คือ inside out นะคะ inside out
คะ อาจจะตัดออกมากเกินไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
ว้าว นี่พี่จุ๋มก็จะ remove นะคะ underneath เพราะลูกค้ามีคนผมหนานะคะ
ช่วงนี้พี่จุ๋มจะซอยผมนะคะ ใช้กรรไกรซอยนะคะ คือให้มัน ดูผมบางลงนะคะ เพราะว่าลูกค้าพี่จุ๋มเป็นคนที่ผมหนานะคะ แต่เทคนิคนี้ถ้าใครยังใช้ไม่เป็นอย่ารีบใช้นะคะ คือค่อยๆทำไปนะคะ คือถ้าคุณตัดออกไปเยอะคุณก็จะมีช่องโหว่นะคะ ตามเส้นผมของลูกค้านะคะ คือบางส่วนพี่จุ๋มจะใช้กรรไกรนะคะ
ลูกค้าชอบนะคะลูกค้าชอบถูกใจ
ไม่ใช้กรรไกรซอยนะคะที่ซอยผมที่เห็นอันคลิปข้างหน้าเมื่อกี้นะคะ
Happy Happy Lovely. Thank you.
เทคนิคอันนี้ถ้าใครยังไม่ชำนาญอย่าเพิ่งทำนะคะ เพราะว่า เราต้องดูผมลูกค้าด้วยนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ ถ้าลูกค้าผมบางเราไม่ซอยแบบอย่างพี่จุ๋มนะคะ เราจะไม่เอา น้ำหนักผมออกนะเขาเรียกนะคะ remove weight นะคะ ตอนนี้โควิดเราต้อง ใส่ถุงมือด้วยนะคะ
ช่วงนี้โควิดนะคะพี่จุ๋มต้องใส่ถุงมือด้วยนะคะ เพื่อปกป้องนะคะ ไม่ให้ผมเข้ามือ ของเรานะคะ แต่พอดีลูกค้าก็เขายังไม่มีกฎว่าลูกค้าต้องใส่หน้ากากนะคะ แต่เราต้องใส่นะคะ ใส่หมดทุกอย่างนะคะ โอเคนะคะ ความสะอาดต้องเป็นที่หนึ่งด้วยนะคะ ตัดผมช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวให้น้องๆคอยดูนะคะว่าติดตามนะคะ นี่ใกล้เสร็จแล้วนะคะ ค่ะ
เดี๋ยวพี่จุ๋มจะให้ดูข้างหลัง ว่าเป็น Lovely. You are messy looking
เวลาเราตัดผมเราต้องจับเช็คด้วยนะคะ แล้วก็
Messy look.
โชว์ให้ลูกค้าดูนะคะว่าเขาชอบไม่ชอบนะคะ
อันนี้แบบนี้เขาเรียกว่า definition นะคะข้างหลังสั้นข้างหน้ายาว
ตอนนี้พี่จุ๋มก็จะรีดผมนะคะแป๊บเดียวนะคะคือให้เข้าทรงนะคะ
รีดมาหน่อยดีกว่า พี่จุ๋มจะทำนิดหน่อยเพราะว่า
แล้วก็เสร็จแล้วค่ะวันนี้นะคะ
ลูกค้าผมสั้นมาแล้วนะคะ
ก็ ทรงผมนี้ก็จะอยู่
เลี้ยงผมบางส่วนมาให้พี่จุ๋มบางส่วนก็เลยแบบ
คลิปหลังๆนะคะพี่จุ๋มก็จะถ่ายรูปให้ดูนะคะ คือวันนี้ลูกค้าก็
ตอนนี้เทคนิคก็ได้แค่นี้ก่อนนะคะ
ชอบมากและมีความสุขนะคะ พี่จุ๋มก็มีความสุขที่ทำให้ ทรงนี้นะคะจะเข้ากับหน้าคนทรงกลมนะคะเราต้องตัดแบบคล้ายๆแบบที่พี่จุ๋มตัดเนี่ยนะคะ
พี่จุ๋ม จะ โชว์ว่านะคะ quickly
คนหน้ากลมนะคะ ต้องมีอะไรที่มีผมมาปิดช่วง ให้ผมส่วนหน้าให้ยาว ลงมาใกล้ๆกับชินนะคะ ชินก็คือคางนะคะ ให้เข้ามาจะได้ดูหน้าดูเล็กลงนะคะ งวดหน้าพี่จุ๋มจะมาสอนเกี่ยวกับว่าทำผมทรงไหนให้เข้ากับรูป หน้าตาของเราด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Thank you. Beautiful.
Beautiful. Thank you.
You're welcome. I will put little bit serum on for you, honey. And show in the back. Okay.
Wonderful.
You feel lighter.
Yeah. Yeah.
You feel to see the shape, the different.
Feel a lot better. Yeah.
See the shape different นะคะ ตอนแรกที่ตอนที่เขามานะคะ
Lovely.
ดูลูกค้าพี่จุ๋มนะคะ นี่พี่จุ๋มตัดนะคะ นี่ข้างหลังนะคะ เห็นไหมข้างหลัง สวยมากนะคะ เป็นแบบบ๊อบทุยๆนะคะ แต่ไม่ทุยมากนะคะ เป็น deep connection สั้น ข้างหลัง ข้างหน้ายาวนะคะข้างหลังสั้น
บ๊อบนี่จะสวยมากนะคะ
แต่ว่าไม่สั้นมากนะคะ
เห็นไหมคะเป็นทุยๆข้างหลังนิดหน่อยนะคะ
ดูนะคะ ตอนนี้ก็เราก็เสร็จแล้ว
น่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็ยาวข้างหน้านะคะทรงนี้คือทรงบ๊อบ
วันนี้เราต้องใช้ผ้าพลาสติกนะคะว่า PPE นะคะ แต่ลูกค้าเป็น
Disconnection นะคะ แล้วมีความทุยข้างหลังนิดหน่อยนะคะให้เข้ากับรูปใบหน้าของลูกค้านะคะ
little asthma นะคะเขาแบบว่าหายใจไม่ออกนะคะก็ ไม่เป็นไรนะคะบางที่นี่ถ้าลูกค้าจะใส่ก็ใส่เขายังไม่มีข้อห้ามนะคะ I take some picture later on. Ooh, she looks sexy now, everyone.
<laughs>
<laughs>
Thank you.
Yeah, honey. I will take some picture.
เดี๋ยวเจอกันนะคะงวดหน้า See you see you say see you bye bye.
ลูกค้าพี่จุ๋มชอบใจนะคะ ผมสวยถูกใจนะคะ วันนี้ให้ความสุขกับลูกค้านะคะ คือตัดผมให้เขาแล้วเขาดูสวยนะคะ น้องๆพี่ๆนะคะ วันนี้เราก็ตัดผมทรงนี้เสร็จแล้วพี่จุ๋มก็ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะ แล้วรูปที่เห็นตอนนี้นะคะ เป็นรูปเกี่ยวกับ ผมที่พี่จุ๋มตัดในช่วง ปลดล็อกนะคะโควิด -19 นะคะ แล้วก็ขอบคุณลูกค้ามากค่ะที่มาใช้บริการนะคะ ลูกค้าทุกคนมีความสุขนะคะ ช่วงนี้คือได้มาตัดผมทำสีกับพี่จุ๋มนะคะ เดี๋ยวงวดหน้าพี่จุ๋มจะมาบอกว่า ตัดผมทรงไหนให้เข้ากับใบหน้ากับน้องๆและพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ ทุกคนแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะให้พี่จุ๋มนะคะ ขอบคุณนะคะที่ตามดูผล